องค์แห่งปาราชิกสิกขาบทที่สอง ภิกษุผู้ถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ต้องอาบัติปาราชิกด้วยอาการห้าอย่าง คือหนึ่งทรัพย์มีผู้ครอบครอง สอง สำคัญว่าเป็นทรัพย์ที่มีผู้ครอบครอง สาม ทรัพย์ที่มีค่ามากราคาห้ามาสกหรือเกินกว่าห้ามาสก สี่ มีไถยจิตปรากฏ ห้า ภิกษุจับต้องต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุผู้ถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ต้องอาบัติทุลใจด้วยอาการห้าอย่าง คือหนึ่ง ทรัพย์มีผู้ครอบครอง สอง สำคัญว่าเป็นทรัพย์ที่มีผู้ครอบครอง สาม ทรัพย์มีค่าน้อยราคาเกินหนึ่งมาสกหรือน้อยกว่าห้ามาสก สี่ มีไถยจิตปรากฏ ห้า ภิกษุจับต้องต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติทุลใจ ภิกษุผู้ถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ ต้องอาบัติทุกกฎ ด้วยอาการห้าอย่าง คือหนึ่ง ทรัพย์มีผู้ครอบครอง สอง สำคัญว่าเป็นทรัพย์ที่มีผู้ครอบครอง สาม ทรัพย์มีค่าน้อยราคาหนึ่งมาสกหรือน้อยกว่าหนึ่งมาสก สี่ มีไถยจิตปรากฏ ห้า ภิกษุจับต้องต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้ถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ต้องอาบัติปาราชิกด้วยอาการหกอย่าง คือหนึ่ง สำคัญว่าไม่ใช่ของของตน สอง ไม่ใช่ถือเอาด้วยวิสาสะ สาม ไม่ใช่เป็นของขอยืม สี่ ทรัพย์มีค่ามากราคาห้ามาสกหรือเกินกว่าห้ามาสก ห้า มีไถยจิตปรากฏ หก ภิกษุจับต้องต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุลใจ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติปาราชิก ภิกษุผู้ถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ต้องอาบัติทุลใจด้วยอาการหกอย่าง คือหนึ่ง สำคัญว่าไม่ใช่ของของตน สอง ไม่ใช่ถือเอาด้วยวิสาสะ สาม ไม่ใช่เป็นของขอยืม สี่ ทรัพย์มีค่าน้อยราคาเกินหนึ่งมาสกหรือน้อยกว่าห้ามาสก ห้า มีไถยจิตปรากฏ หก ภิกษุจับต้องต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติทุลใจ ภิกษุผู้ถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ต้องอาบัติทุกกฎ ด้วยอาการหกอย่างคือหนึ่งสำคัญว่าไม่ใช่ของของตน สองไม่ใช่ถือเอาด้วยวิสาสะ สามไม่ใช่เป็นของขอยืม สี่ทรัพย์มีค่าน้อยราคาหนึ่งมาสกหรือน้อยกว่าหนึ่งมาสก ห้ามีไถยจิตปรากฏ หกภิกษุจับต้องต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้ถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ต้องอาบัติทุกกฎด้วยอาการห้าอย่าง คือหนึ่งไม่ใช่ทรัพย์ที่มีผู้ครอบครอง สองสำคัญว่าเป็นทรัพย์ที่มีผู้ครอบครอง สามทรัพย์มีค่ามากราคาห้ามาสกหรือเกินกว่าห้ามาสก สี่มีไถยจิตปรากฏ ห้าภิกษุจับต้องต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้ถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ต้องอาบัติทุกกฎด้วยอาการห้าอย่าง คือหนึ่งไม่ใช่ทรัพย์ที่มีผู้ครอบครอง สองสำคัญว่าเป็นทรัพย์ที่มีผู้ครอบครอง สามทรัพย์มีค่าน้อยราคาเกินหนึ่งมาสกหรือน้อยกว่าห้ามาสก สี่มีไถยจิตปรากฏ ห้าภิกษุจับต้องต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้ถือเอาของที่เขาไม่ได้ให้ต้องอาบัติทุกกฎด้วยอาการห้าอย่าง คือหนึ่งไม่ใช่ทรัพย์ที่มีผู้ครอบครอง สองสำคัญว่าเป็นทรัพย์ที่มีผู้ครอบครอง สามทรัพย์มีค่าน้อยราคาหนึ่งมาสกหรือน้อยกว่าหนึ่งมาสก สี่มีไถยจิตปรากฏ ห้าภิกษุจับต้องต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้ไหวต้องอาบัติทุกกฎ ทำให้เคลื่อนที่ต้องอาบัติทุกกฎ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติ คือหนึ่งภิกษุสำคัญว่าเป็นของของตน สองภิกษุถือเอาด้วยวิสาสะ สามภิกษุถือเอาเป็นของขอยืม สี่ภิกษุถือเอาทรัพย์ที่เปรตครอบครอง ห้าภิกษุถือเอาทรัพย์ที่สัตว์เดรัจฉานครอบครอง หกภิกษุสำคัญว่าเป็นของบางสุกุล เจ็ดภิกษุวิกลจริต แปดภิกษุมีจิตฟุ้งซ่าน เก้าภิกษุกระสับกระส่ายเพราะเวทนา สิบภิกษุต้นบัญญัติ ปฐมภานวาระในอทินนาทานสิกขาบทจบ คาถารวมวินีตวัตถุ เรื่องที่ทรงวินิจฉัยแล้ว เรื่องช่างย้อมห้าเรื่อง เรื่องผ้าปูเตียงสี่เรื่อง เรื่องกลางคืนห้าเรื่อง เรื่องทรัพย์ที่ภิกษุนำไปแต่ผู้เดียวสิบเอ็ดเรื่อง เรื่องตอบตามคำถามนำห้าเรื่อง เรื่องลมสองเรื่อง เรื่องศพที่ยังสดหนึ่งเรื่อง เรื่องสับเปลี่ยนสลากหนึ่งเรื่อง เรื่องเรือนไฟหนึ่งเรื่อง เรื่องเนื้อเด่นสัตว์ห้าเรื่อง เรื่องไม่มีมูลห้าเรื่อง ในสมัยข้าวยากหมากแพงมีห้าเรื่องคือ เรื่องข้าวสุกหนึ่งเรื่อง เรื่องเนื้อหนึ่งเรื่อง เรื่องขนมหนึ่งเรื่อง เรื่องน้ำตาลกรวดหนึ่งเรื่อง เรื่องขนมต้มหนึ่งเรื่อง เรื่องบริขารห้าเรื่อง เรื่องถุงหนึ่งเรื่อง เรื่องฟูกหนึ่งเรื่อง เรื่องราวจีวรหนึ่งเรื่อง เรื่องไม่ออกไปหนึ่งเรื่อง เรื่องถือวิสาสะฉันของเคี้ยวหนึ่งเรื่อง เรื่องสำคัญว่าเป็นของของตนสองเรื่อง เรื่องไม่ได้ลักเจ็ดเรื่อง เรื่องลักเจ็ดเรื่อง เรื่องลักของสงฆ์เจ็ดเรื่อง เรื่องลักดอกไม้สองเรื่อง เรื่องพูดตามคำบอกสามเรื่อง เรื่องนำแก้วมณีผ่านด่านภาษีสามเรื่อง เรื่องปล่อยสุกรสองเรื่อง เรื่องปล่อยเนื้อสองเรื่อง เรื่องปล่อยปลาสองเรื่อง เรื่องกลิ้งทรัพย์ในยานหนึ่งเรื่อง เรื่องชิ้นเนื้อสองเรื่อง เรื่องไม้สองเรื่อง เรื่องผ้าบางสกุลหนึ่งเรื่อง เรื่องข้ามน้ำสองเรื่อง เรื่องฉันทีละน้อยหนึ่งเรื่อง เรื่องชักชวนกันไปลักสองเรื่อง เรื่องกำมือที่กรุงสาวัตถีสี่เรื่อง เรื่องเนื้อเป็นเดนสองเรื่อง เรื่องหญ้าสองเรื่อง เรื่องให้แบ่งของสงฆ์เจ็ดเรื่อง เรื่องไม่ใช่เจ้าของเจ็ดเรื่อง เรื่องยืมไม้ของสงฆ์หนึ่งเรื่อง เรื่องลักน้ำของสงฆ์หนึ่งเรื่อง เรื่องลักดินของสงฆ์หนึ่งเรื่อง เรื่องลักหญ้าของสงฆ์สองเรื่อง เรื่องลักเสนาสนะของสงฆ์เจ็ดเรื่อง เรื่องของมีเจ้าของไม่ควรนำไปใช้หนึ่งเรื่อง เรื่องของมีเจ้าของควรขอยืมหนึ่งเรื่อง เรื่องภิกษุณีชาวกรุงจำปาหนึ่งเรื่อง เรื่องภิกษุณีชาวกรุงราชคฤห์หนึ่งเรื่อง เรื่องพระอชุกะชาวกรุงเวสาลีหนึ่งเรื่อง เรื่องทารกะชาวกรุงพาราณสีหนึ่งเรื่อง เรื่องภิกษุชาวกรุงโกสัมพีหนึ่งเรื่อง เรื่องสัทธิวิหาริกของพระทันหิกะกรุงสาคละหนึ่งเรื่อง วินีตวัตถุ เรื่องช่างย้อมห้าเรื่อง สมัยนั้นพวกภิกษุฉัพพัคคีไปที่ลานตากผ้าของช่างย้อม ได้ลักห่อผ้าของช่างย้อมแล้วเกิดความกังวลใจว่า พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติสิกขาบทไว้แล้วพวกเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอต้องอาบัติปาราชิก เรื่องที่หนึ่ง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งไปที่ลานตากผ้าของช่างย้อมพบผ้ามีราคามากเกิดไถยจิตขึ้นมาแล้วเกิดความกังวลใจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเพียงแต่คิดไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่สอง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งไปที่ลานตากผ้าของช่างย้อมพบผ้ามีราคามากมีไถยจิตจับผ้าผืนนั้นแล้วเกิดความกังวลใจว่า เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติทุกกฎ เรื่องที่สาม สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งไปที่ลานตากผ้าของช่างย้อมพบผ้ามีราคามากมีไถยจิตทำให้ผ้าไหวแล้วเกิดความกังวลใจว่า เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่า ภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติทุนละใจ เรื่องที่สี่ สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งไปที่ลานตากผ้าของช่างย้อมพบผ้ามีราคามากมีไถยจิตทำให้ผ้าเคลื่อนที่แล้วเกิดความกังวลใจว่า เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอต้องอาบัติปาราชิก เรื่องที่ห้า เรื่องผ้าปูเตียงสี่เรื่อง สมัยนั้นภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรรูปหนึ่งพบผ้าปูเตียงมีราคามากเกิดไถยจิตขึ้นมาแล้วเกิดความกังวลใจว่า เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเพียงแต่คิดไม่ต้องอาบัติ เรื่องที่หก สมัยนั้นภิกษุผู้เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตรรูปหนึ่งพบผ้าปูเตียงมีราคามากมีไถยจิตจับต้องแล้วเกิดความกังวลใจว่า เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติทุกกฎ เรื่องที่เจ็ด สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งพบผ้าปูเตียงมีราคามากมีไถยจิตทำให้ผ้าไหว แล้วเกิดความกังวลใจว่า เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิกแต่ต้องอาบัติทุนละใจ เรื่องที่แปด สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งพบผ้าปูเตียงมีราคามากมีไถยจิตทำให้ผ้าเคลื่อนที่แล้วเกิดความกังวลใจว่า เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอจึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่า ภิกษุเธอต้องอาบัติปาราชิก เรื่องที่เก้า เรื่องกลางคืนห้าเรื่อง สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งพบสิ่งของตอนกลางวันได้ทำเครื่องหมายไว้ด้วยตั้งใจว่าจะลักตอนกลางคืน ท่านสำคัญสิ่งของนั้นว่าเป็นสิ่งของนั้นจึงได้ลักของนั้นมาแล้วเกิดความกังวลใจว่า เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอต้องอาบัติปาราชิก เรื่องที่สิบ สมัยนั้นภิกษุรูปหนึ่งพบสิ่งของตอนกลางวันได้ทำเครื่องหมายไว้ด้วยตั้งใจว่าจะลักตอนกลางคืน ท่านสำคัญสิ่งของนั้นว่าเป็นสิ่งของนั้น แต่ได้ลักสิ่งของอื่นมาแล้วเกิดความกังวลใจว่า เราต้องอาบัติปาราชิกหรือหนอ จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ พระองค์ตรัสว่าภิกษุเธอต้องอาบัติปาราชิก